เราในของมีที่นี่ที่บริษัทหน้าเมืองที่ผมเองเป็นคนที่เล่นออฟโรดอยู่แล้วแล้วก็เป็นประธานออฟโรดสมุยแล้วก็เคยไปทั่วประเทศก็รู้จักกันทีมงานทั่วประเทศอยู่แล้วรู้จักส่วนดีเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ความคิดประสบการณ์ตรงนั้นมาดีไซน์รถ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ต้นแบบ
อ่ะ
มารับนักท่องเที่ยวในป่านะครับเป็นรถออฟโรดทุกอย่างให้เป็นดูแล้วเป็น option ที่ว่ามีครบทั้ง winch ทั้งอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างให้เป็นรถออฟโรดจริงๆเพราะนักท่องเที่ยวที่มาเห็นที่นี่จะประทับใจแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็อยากนั่งกับทุกคน
อืม
แล้วก็เป็นรถใหม่รถซื้อป้ายแดงมาแล้ว modify ใหม่หมด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรื่องของ safety
ครับ
เพราะคนที่นี่มาคืออย่างน้อยการท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเราต้อง safety ไว้ก่อนไม่งั้นเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในการนั่งรถเราจะมี belt ทุกที่นั่งให้เลย
โอ้ยดีจัง
นะครับตรงนี้เราเรื่องหลักที่สำคัญที่สุดคือเรามองลูกค้าเป็นเรื่องใหญ่ว่ามาเที่ยวที่นี่ต้องให้สนุกแล้วก็ต้องปลอดภัย
อ่า
เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
เน้น safety เป็นหลักใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมแล้วก็ดีไซน์ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยว่าไม่ให้เหมือนที่อื่นนะครับเราคือผมทำมา10 ปีแล้วมีประสบการณ์แล้วว่าตรงไหนบ้างที่เราต้อง แก้ไขต้องปรับปรุง
ครับ
นั่งอยู่ทุกวันแล้วก็เห็นเพราะงั้นเราต้องปรับปรุงและนำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้าแล้วก็ทำให้ดีไปตลอดนะครับแล้วก็อีกอย่างที่จะบอกไปล่วงหน้าเลยว่า
อืม
ประมาณปลายปีหน้านะครับตอนนี้เราได้เขียน
ครับ
ได้วางแผน product โครงการเรียบร้อยแล้วคือรายการ Night Safari นะครับครับ
Night Safari ว้าว
เราก็คิดว่าน่าจะเปิดปลายปีหน้าที่นี่
ครับ
ยังไงก็ต้องถ้าไงก็มีโอกาสก็ต้องยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งโอกาสหน้าถ้ามาดู
ได้เลยครับพี่
Night Safari ที่นี่นะครับ
ครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โชคดีนะครับ
Bike Finder พร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมก็งั้นเราไปด้วยกันเลย โอเค ไปแล้วครับ
ครับผมโชคดีครับ
ไป คงไม่ต้องบอกนะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ไหน บรรยากาศบอกเราอยู่แล้ว <laughs> อ้าว
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับท่านผอ. ครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็ได้มีโอกาสมาที่หน้าเมืองซาฟารีครับ
ครับยินดีครับ
ทราบว่ามีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
อย่างนั้น รบกวนท่านผอ.ครับช่วยนำทางเราไปที่สถานีช้างน้อยเลยครับ
ครับ ด้วยความยินดีครับขอเชิญทุกท่านครับเชิญฮะ
ครับผมมา
ครับ
นี่ช้างขาว เดี๋ยวจะพาไปโยกเยกอีกในพื้นที่ออฟโรด นะตรงนี้ถือว่าเป็น unseen เลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ปิด และทุกอย่างเนี่ยโอ้โห
ครับ
ป่าดิบๆเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะสัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงของออฟโรด
ดีครับ
กับ
โชคดีนะครับผมเก็บปอดไว้ เดี๋ยวผมจะสูดโอโซน
<laughs>
ให้เต็มที่เลย
ครับ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
ช้าอยู่ใหญ่ ขออนุญาตผมขอนั่งหน้าเลยเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่แท้จริง
ได้เลยครับ
โอเคไปเลย
ครับ ครับ
ครับผมขึ้นตรงนี้เลยนะพี่นะ ปึ๊บ
สูงหน่อย <laughs> นั่นน่ะดิ <laughs>
ฮ่าแม่
ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้
เป็นไงคุณแอม ตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันนะเพราะว่า หินเนี่ย มันจะแบบ ค่อนข้างที่จะมนๆน่ะแล้วมันก็ลื่นๆเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเอ๊ะน้องโอไปไหน